ตอนนี้เราก็ถึงที่วัดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนลูก
อยู่ที่พระ
อยู่ที่พระอะไรลูก วัดห้วยปลากั้ง ใช่ไหมคะ วันนี้ฮานาจะมาทำบุญอีกแล้ว ฮานาสายมู เดินขึ้นไปเลยค่ะ
มองซ้ายมองขวา
อะไรนะคะ
มองซ้ายมองขวาจะไม่มีรถ
ใช่ ไม่มีรถแล้วก็ขึ้นได้ใช่ไหม โอเค
ถ้ามีรถอ่ะ ต้องจอดก่อน
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ต้องยกมือด้วย
เราต้องยกมือด้วย โอเค อ้าว อยากไปทางไหนก่อนลูก ไปเลย
Let's go!
ไปทางนี้ก่อน นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นเจดีย์นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ กำลังเดิน เราจะเดินขึ้นดอยกันนะคะ ในอาคารเจดีย์นี้แต่ละชั้นก็จะมี รูปปั้นเทวดา เจ้าแม่กวนอิมปางต่างๆนะคะ แล้วก็จะมี องค์อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ จะมีทุกชั้นเลยค่ะ ฮาชิครับ ฮาชิไดโนเสาร์ มีแกะด้วย
ว้าว
ไดโนเสาร์ไล่กินแกะหรือเปล่า ไหน ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ใช่ไหม ไดโนเสาร์ใช่ มาเรามาจุดธูปไหว้กันก่อนนะ
นี่
อะไรครับ
แล้ว
ใช่ไดโนเสาร์ มีไดโนเสาร์ด้วย แกะใช่ไหม แกะไดโนเสาร์กินแกะหรือเปล่า ใช่ ตัว
ถ้าเด็กโกหกก็จะมาบาจะมากินแกะ
คะ ถ้าเด็กโกหกแล้วหมาป่าจะมากินแกะ อ๋อ หนูไปฟังนิทานมาใช่ไหมคะ งั้นหนูห้ามโกหกนะ โอเคไหม อ้าว มาจุดธูปไหว้กันเลยค่ะ ตุจ้าลูก ไหวยังขอพรหรือยังคะ ไป ค่ะไหว้เสร็จเอาไปปัก เดี๋ยวให้พ่อไปปักเอาธูปไปปักให้ค่ะหนูไม่ถึงลูก
ป้าป้า
อะไรครับ
เป๋า
ใช่ครับไดโนเสาร์
เดี๋ยวไปดูในเป๋าก่อน
เดี๋ยวเราค่อยพ่อไปดูไดโนเสาร์นะ
ก็ต้อง
ฟักทองยักษ์ใช่ไหม
ถ้าพอมีสองอันเลย
มีสองอันสองอันจริงเหรอนับใหม่สิ
1 2 3
กี่อัน
3
สามลูกใช่ไหมคะ
3
ป้าเราเข้าไปข้างในก่อนไหมหรือว่าเราจะไปตรงไหนคะ เข้าไปดูข้างในก่อนนะโอ้อันนี้คือมังกรผู้ชายค่ะ จะมีมังกรสองตัวนี่มังกรผู้หญิง โอ้หานาไม่รอแม่เลย ไปชี้เดินไปแล้วให้ชี้คิดหนักอยู่ว่าจะขึ้นดีไหม <laughs> เหนื่อยหรือเปล่า อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ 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 โอ้สูงมากเลยค่ะ ว่าไงไหวไหมวัยรุ่น ไป เข้าไปเลยค่ะ
Let's go สวยมาก สวยมาก
สวยมากใช่ไหมลูก
มาสวดมนต์ก่อน
นี่จะเป็นเจ้าแม่กวนอิม เป็นไม้แกะสลักเลยนะคะโอ้สวยมากเลยค่ะ ตั้งนะโมสามจบไหนใครท่องเป็นบ้างท่องให้แม่ฟังสิ
อะไรอ่ะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะ
กราบเก่งมาก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะ
กราบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะ
กราบ
นะโมตัสสะ
สามครั้งหรือยังถ้าสามครั้งก็พอละค่ะแล้วก็ตุจ้าสาธุ
เจ้า
เก่งมาก เจ้า ฮาเตอร์ก็ปวดแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ มีพื้นที่ปวดแล้วค่ะ ดูสิมีอะไรบ้างเอ่ย จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมปางต่างๆนะคะ แกะสลักด้วยไม้ทั้งหมดเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้น2นะคะ อันนี้ชั้นอะไรลูก นี่ชั้นอะไรคะ ชั้นอะไรเอ่ย ตรงนี้ชั้นอะไรเนี่ยเลขอะไรคะ
เลขหนึ่ง
ฮะ
เลขสอง เลขสาม
เลข3ถูกต้องค่ะไหนเลข3มีอะไรบ้าง ปางออกบวชฮานารู้จักไหม
อันนี้
เดี๋ยวก่อนดิยังไม่ก่อนนะ
อันนี้ปางกินเจนะคะ สวยมากเลยค่ะแต่ละองค์ อันนี้ปางอะไรลูก นี่ปางแสดงธรรมนะคะ
นี่มีน้ำด้วย
ใช่ อันนี้ปางอะไรคะปางรับบุตร นี่ปางสุขสบายนะคะนั่งโบกพัด นี่ปางประธานยศตำแหน่งนะคะ
ด้วยพบ
ได้ นี่ชั้น4นะคะ อ๋ออันนี้เป็นหลวงพ่อโสธรลูก นั่งท่องนะโมเหมือนเดิมค่ะ นะโมตัสสะเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะนี่เป็น หลวงพ่อโสธรไม้แกะสลักนะคะ แกะสลักทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งองค์พระและทั้งแท่นนั่งนะคะ โอเคตอนนี้ก็ถึงชั้น5ใช่ไหมฮานาอู้ นั่งลงลูก นี่คือพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะสวยมากเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าเรียกปางอะไรนะคะ
เอาพอเถอะ
ฮาชิฮานา ฮาเตอร์อะไรลูก ฮะอะไรสงสัยอะไรครับ เดินดูยายสงสัยอะไรลูกสงสัยว่ายายทำอะไรนะเหรอไหว้อะไรนะ อ๋อ สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะ สวยมากเลยค่ะแกะสลัก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส
เก่งมาก
สะภะคะวะโตอะ
ฮาชิไม่จับลูกนั่งลงครับ
ระหะ
นั่งลงกราบเหมือนพี่เลย
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เก่งมากโอเคครบแล้วค่ะ
มาอีก
สุดหรือยัง ขึ้นไปอีกเหรอ โอเค ไปให้ยายรอนี่ก็ได้ ฮาชิจะขึ้นไปด้วยเหรอฮาชิรออยู่นี่เหรอลูกฮาชิไม่ไหวแล้วมั้ง แม่ก็จะพาขึ้นไปชั้น7นะคะยังไม่สุดค่ะยังมีต่อไปอีกโอ้โห มาค่ะนะ ค่อยๆขึ้นค่ะไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งค่อยๆขึ้น
ขึ้นไปอีก
เอาเยอะ ยังไม่สุด ต่อไปจะเป็น ชั้น8นะคะไปอนานำแม่ไปแล้วลูก แม่เหงื่อซกแล้วค่ะ ดูจ้าก่อนค่ะ ดูจ้า <laughs> จะขึ้นไปจริงเหรอ จะขึ้นไปจริงเหรอคะ ให้เขาลงมาก่อนนะ ทุกองค์ที่อยู่ในนี้ก็จะเป็นไม้ เกือบทั้งหมดเลยนะคะ โอ้ฮานะนี่มีวิวสวยๆด้วยนี่อันนี้คือวิวชั้น8นะคะ เห็นเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ด้วยค่ะ ฮานา จะขึ้นจริงเหรอลูก ดูบันไดสิคะ เดี๋ยวก่อนแม่เห็นแม่ยังขาสั่นเลยค่ะดูสิคะโอ้ บันไดชันมากเลยลูก อ่ะค่อยๆขึ้นก็ได้ ค่อยๆขึ้นค่ะเอาไต่ๆจับราวบันไดลูก ค่อยๆขึ้นจับราวบันไดนะ ค่อยๆนะแม่ตามอยู่ข้างหลังอยู่นะ จับดีๆนะลูก โอเควันนี้ฮานาพาแม่มาเขาเรียกว่าอะไรนะมาผจญภัยใช่ไหมลูกแม่ไม่เคยขึ้นมาเลยอันเนี้ย โอ้ เจอ พระอิศวรใช่ไหมคะพระอิศวรค่ะ
นี่ไม่อ้วน
อันนี้นี่ค่ะชั้น9แล้วค่ะชั้นสุดท้ายแล้วนะดีใจไหม ดีใจต้องทำยังไง สวัสดีค่ะโอเค นี่ก็จะเป็นวิวชั้น9นะคะ โอเคฮานา จะพาแม่ไปเที่ยวที่ไหนต่อลูก
ไป น้อง
ไปนู่นเนาะ ไปดูเจ้าแม่กวนอิม
ดูองค์เจ้าแม่กวนอิมใช่ไหม
ใช่ไหมคะไปงั้นเรานั่งรถไปดีกว่าเนาะ
มีรถรางด้วยนะ
โอเค ไปกันเลย ตอนนี้เราก็จะขึ้นรถไปนะคะ อีแม่เดินไม่ไหวละค่ะ คุณยายก็เดินไม่ไหวละค่ะ โอ้ฮานา รถสีชมพูด้วย มีลายคิตตี้ด้วย ขึ้นไปเลย นี่เราอยู่ข้างล่างของเจ้าแม่กวนอิมนะคะโอ้สูงมากเลยค่ะ
เดี๋ยวมันจะชอบไป
ตารางวาละ100ใครสนใจมาเที่ยวสามารถไปทำบุญได้นะคะ เดี๋ยวแม่เขียนให้โอเคไหม เขียนเสร็จแล้วหนูก็เอาเงินใส่ตรงนี้นะโอเคไหมคะ แป๊บนึงเขียนก่อนครั
ใส่ตรงนู้นลูกอาชีครับ
บ อาชี้ใส่ตรงนู้น
เดี๋ยวรอก่อนรอแม่ใส่ เห็นไหมครับนี่ตัวอย่างนะครับ
โอเคค่ะ มาฮานาจะใส่ถึงไหมลูก ถึงไหมคะ ใส่ โอเค เก่งมากฮาชิอยากใส่ด้วย มานี่ชื่อฮานาร่วมถวายทำบุญโอเคไป
อาชีพไปใส่ก็ได้ลูก
นี่ค่ะน้อง
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ทำบุญด้วยข้าวสารก็มีนะคะ ให้เด็กกำพร้าและคนชราวัดห้วยปลากั้งนะคะ นี่เจ้าฮาชีกำลังจะหยอด ได้ไหมนะ จะหยอดได้ไหมเอ่ย ใช้เวลาเท่าไหร่นะถึงจะหยอดลงได้
A few moments later. One eternity later.
ได้แล้วใส่ไปเลย ปล่อยเลยครับ ปล่อยเลย โอเคเก่งต่อมือครับ อะไรเอ่ยอู้ปลาอะไร ปลาอะไรเอ่ย อยู่จี้ปลาอะไรนี่ปลากั้งนี่ไง เป็นที่มาของวัดชื่อวัดห้วยปลากั้งใช่ไหมลูก
Okay.
โอ้อยู่ข้างในนู่นไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย ปลาจกเล็กๆอยู่นู่นนี่ปลากั้ง ปลากั้งค่ะอ๋อปลานี่ไงเห็น เหมือนปลาช่อนไหม
ใช่
เหมือนปลาช่อนเลยใช่ไหมเขาว่าปลากั้ง
ภาคเหนือเขาเรียกปลากั้ง
อ๋อปลาขึ้นลิฟต์กันเลยไป นายอยากแต่งตัวเหมือนพี่ไหมพี่แต่งตัวสวยไหมแต่งตัวเหมือนพี่นะสีแดงๆ ไป
โอ้ยเขาพูดภาษาจีน
พี่เขาพูดภาษาจีนด้วยเก่งไหม
มันก็เคยดูมาก่อนแล้วนะ
เคยดูมาก่อนแล้วเหรอ
นาพูดได้ไหม
พูดไม่ได้
ฉันชื่อ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ได้แค่นับเลขเลย แล้ว
วันนี้เจ้าแม่กวนอิมตามอัธยาศัยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ลงชั้นที่ 26จะขึ้นบันไดด้านซ้ายมือนะคะ
ค่ะ โอ้แกะสลักมากไม่ใช่แกะปั้นใช่ไหมพ่อปั้นสวยมากเลยฮาน่าสวยไหม
เหมือนน้ำแข็งเลย
เหมือนน้ำแข็งเลยเหรอคะมันสีขาวๆใช่ไหมลูก
และยืนดี
ไม่วิ่งนะ
ๆก็ลงไปสักหนึ่งเลย
ไป นี่สวยมากเลย ตรงนี้จะเป็นดวงตาของเจ้าแม่กวนอิมใช่เขาจะเรียกว่าประตูมังกรค่ะนี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นตรงจุดเป็นดวงตาของเจ้าแม่กวนอิมเลยนะคะที่เราเห็นองค์ใหญ่ๆข้างนอกค่ะนี่
ดวงตาดวงที่สาม
ใช่เขาจะเรียกว่าประตูมังกร นี่ค่ะเดี๋ยวแม่พาขึ้นไปดูนะ นี่ค่ะ โอ้วิวสวยมาก สวยไหมลูก สวยไหมคะ นี่ ตรงนี้เขาเรียกประตูมังกรโลก จ้า มาฮาชิอยากมาดู ฮาชิก็อยากดูไป ถึงไหมลูก เห็นแต่ท้องฟ้า <laughs> ไป นี่ค่ะ จะมีข้างบนด้วยนะคะ แต่ยังไม่ได้ขึ้นไปเนาะ สวยมาก เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ว่าเด็กๆจะขึ้นไปไหม
เดี๋ยวให้หนูขึ้นไปก่อนนะแม่ก็ตามตูดไป
โอเค ตามตูดด้วยเหรอ หมดยัง โอเค นี่ นี่ค่ะ สวยมาก สวยไหมลูก เหมือนน้ำแข็งเลยใช่ไหม เอลซ่า
แม่ห้ามจับ
ใช่ค่ะ ห้ามจับค่ะ ใช่ไหม ห้ามจับใช่ไหม หนูก็ห้ามเข้าไปจับนะ โอเคไหม
จบแล้ว
ไม่จับค่ะ เป็นไง เป็นไง ร้อนเหรอ ร้อนไหม
ข้าม
สำหรับที่นี่ขอตัวลาไปก่อนสำหรับเพื่อนๆกดติดตามกำลังใจให้ช่องพวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
เย้
เย้